มื้อนี้มาไปเก็บเห็ดมาสวน
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใส่บูทอยู่
I put you.
ใส่บูทจะมาสวนจะทำความสะอาดสวนกัน เมื่อมายามาเก็บผลไม้ เมื่อมายาเก็บผลไม้ มันจะผลไม้มันหล่นอยู่ดินมันเน่าจ้ะยาเก็บใส่ถังให้จ้ะ ลูกสะใภ้มัวแต่ไปเล็ดได้ปลา ยาก็เก็บใส่ถังอันทิมไว้ให้มักมักเป็นปุ๋ยจ้ะ อะไรมา
Ja, hallo?
<laughs> อย่าโลสัน
Hallo?
ยาเก็บผลไม้
Hallo?
Oben มามา oben oben
Oh,
เอาถึงไหม oben อ่ะนะ <laughs> เก็ตนี่ไงแต่ก็สักคมไกล
I want eine Stick.
<laughs> เอามาถึง
Die kleine. Pasta.
คอซาคม
Eine Stück auf.
เมื่อลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ก็มาถึงกันล่ะเออ
Ja,
เราฝรั่งมาเก็บให้
noch eine, ja.
เออ ฝรั่งจะเก็บถึง
Ja, nichts mehr.
เบิดแล้วเบิดแล้ว
Bitte.
เบิดแล้วเหรอ
Gut.
นี่จ้ะแม่ยามันเก็บไว้ให้ มันเก็บมันหล่นอ่ะจ้ะมันเก็บได้ ถัง
Das fällt, fällt.
เอาไปหมักอ่ะจ้ะ
Ne,
ได้มาไม้แอปเปิ้ลด้วยน่ะ
also nicht erste.
ได้แล้วมาม่ากุกมาสบายเนอะไตร
Ah,
ยานั่นน่ะ
Ela.
ja, ja.
Hier, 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 hallo.
Costa, oh, είναι πολλά.
Hier, hier, kaputt.
Είναι πολλά.
อินี่ปรามิญาวามีหลายหลายสันวะ
Oi, später.
Später ja
Ich habe genug.
Später komm
Eins, zwei, drei,
มิญาว่าที่หลังที่หลังที่หลัง
Ela, ela.
vier.
ปวดพนับไว้
Ela.
Eins, zwei, drei,
<laughs> นับนับนับ
vier.
เสร็จเลยเหรอ นี่ข้างบนสีแดงๆมากๆเนี่ยสีที่เป็นสีแดงๆมากๆเนี่ยคือมันสุกแล้ว
Nein.
Μάζεψε.
เออนั่นแหละเออแต่กรอบๆนี่ oben นี่กุ๊กมา ได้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 ยายา
Hier.
ได้ นี่ข้างบน oben เนี่ย
Ela, δοκίμασε.
เนี่ยกุ๊กมาย่าย่าประมาณเนี่ยเออนั่นแหละ
Όχι.
Oi.
ย่าประมาณเนี่ยสบายเนี่ยย่า
Όχι.
ย่านี่กูด
Όχι, du nichts essen.
Später, später.
โต๊ะ später
Ja, lassen, lassen.
Lassen ja
Mehr, mehr Zucker. Lassen.
Ja ja แม่ฮะแม่ย่าว่าเอาเอาไว้ซะก่อนให้มันสุก
Drei,
กรอบๆแซ่บๆหวานๆมาสั่นแล้วว่า
Απάνω πήρε τρία θα...
จะมาเก็บอีกแล้วว่า
Α,
ไป สองหน่วยโลดอกง่ายหนึง
Ja, beim Kuchen, jawohl.
ย่ามามาทำกู้เกินยะ ย่าว่าจะเพกขนมให้กินมาสั่น
Aber,
ดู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 มีอะไรอ่ะน่ะ
τι είναι αυτό;
อ้า
Μανιτάρι.
<laughs>
Α, nix,
Pilze มามา
nix gut. Nix, nix essen.
Nichts essen มามา
Ja. Είναι,
บอกแม่ย่าว่ากินบ่ได้จ้ะแม่ย่าจะเก็บ
είναι άγορα, είναι άγορα.
น่ะ
Έλα, μάμα.
บอกว่าย่าว่าถ้ากินแล้วมันจะตาย ห้ามกินมาสั่นดอก
Μάμα.
ตัดหมากองุ่นจ้ะ
แม่ก็ตัดองุ่นแม่ย่าเอาไปกินเนี่ยวะ
<laughs>
โอ้แหวนก็ฝรั่งบอกเก็บปะเถื่อ
ไม่เก็บหมดเถื่อ
เราไม่เก็บสักทีเนาะ
ไม่เก็บสักที
เออ
แม่เก็บตลอด
แม่ก็แม่ก็เลยเสียดายมาเก็บไปกิน
เนี่ยทุกคนเก็บอะไร
เพิ่งกินหมดแล้ว
Και εκεί δεν τα τρώτε. Ου, εκεί το κι άλλο πάνω.
ว่าจะเก็บเห็ดอ่ะจ้ะเลยมาสนใจสวนจักเถื่ออะไร
Κώστα.
Ναι, ναι.
ยาเลยมาเก็บเอาไปกินเบิด
Θα στα κόψω όλα.
Αλλά θα το κλειδέψεις. Θα κλειδέψει ο πάπας και
Θα τα κλειδέψω εγώ τώρα. Ξέρω.
แต่ข้างล่างด้วยอุ้นเติ้ลน่ะฝรั่งไม่เห็นนะสิ
Ja, ναι.
เห็นบ่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ข้างล่างน่ะ
<laughs>
<laughs> น้อยๆสิ
โอ้อันนี้ฝรั่งกินเอง
เอาฝรั่งกินเองอันนี้เอาสันวะ
Πώς θα
โอ้โหสวยกันนี่เฮีย
นั่นแหละสองอันเลย
Από εκεί το Μαροκάνο ήταν πολλά στα φίλια.
อืม
Ναι.
Πώς τα πήρε;
Δεν ξέρω.
จ้ะย่าเก็บแอปเปิลจ้ะให้แม่ย่าไปเฮ็ดขนมให้กินจ้ะย่าแล้วไปเฮ็ดขนมแอปเปิลให้กินจ้ะแอปเปิลคุกเคิลน่ะจ้ะให้มันจ้ะต้นกระหล่ำดาวแหวงงามๆกระหล่ำดาวเวลาเวลาอากาศหนาวหนาวเย็นน่ะจ้ะมันสิใหญ่อะจ้ะตรงเนี้ยมันสิใหญ่มันสิงามอะจ้ะถ้าอากาศเย็น
Όχι.
อะไร
Μα ne πά μπορούνται.
<laughs> เพิ่นว่าดากสันลงข้างล่าง <laughs> เอาเป็นยาเอ้ยยาแล้วไปขนมหมักขนมอะไรนะขนมลูกแพรให้จินกินอ่ะจ้ะ
Άλλο ένα μικρό,
ขนมลูกแพรขนมแอปเปิ้ลเนี่ยเราว่าเก็บลงมาเก็บลงมาสั่นว่ามันสุกหมดล่ะ
Και αυτό το
แล้วเธอจะไปขนมให้พวกเธอกินแล้วว่ะ
Ναι, πώς. Δείξε, δείξε. Ε, δεν πειράζει, δεν πειράζει.
Όχι.
<laughs>
Zwei Paprika.
Ja, schön ปาปริกา
Έλα, ναι, ναι.
ไปใส่
Πάει σε την μπαταρία เก่า
พอปูไปถิ่มขยะแบตเตอรี่คืออันเครื่องเก่าสั่นวะ
Άμα, έλα και εδώ.
ก็เพื่อนเพื่อนสวนนะจ๊ะ
Έλα και εδώ.
Πάπρικα.
Τι έχει από κάτω, από κάτω, από κάτω τι έχει;
ยามาเก็บปาปริกา
Δεν την είδες;
เห็นไหมสีแดง
Η άλλη καπούτ.
Όχι.
<laughs> เพปเปอโรเนอร์ด้วยมาม่าเฮียเพปเปอโรเนอร์เอา
Για δείξε, δείξε, δείξε.
ให้พริกสีฟ้าแล้วน้ำจ่าสีแดงเนี่ย
Ω, σε green, σε κιό.
สีเขียวสีแดง
Και εδώ πάρτε και αυτά λέει.
Αυτό καίει.
Και
เน่
Όχι, τι πολύ πάπρικα.
มันถามว่าเคเคหมายถึงว่าภาษาอังกฤษหมายถึงว่า เผ็ดบอถามสินะ
Πάρε και το κόκκινο.
จ๊ะ
Και την κόκκινο πέρα.
แต่ได้บอกว่าเผ็ด
Λίγο κόκκινο πάρει.
Καπούτ. เผ็ดเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
แค่ติกพอแล้วแล้วว่ะ
Και μετά έλα, έλα ξανά και
เต็มมือแล้วแม่ย่าพอแล้ว
Next month, yeah?
Next month โอเค
Yeah?
Yeah.
<laughs> Έλα, φέρτε.
Okay, thank you, Senoi.
Bitte schön มาโอเคแกนะเบิ่งอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีกบ่พอบ่พอสั่นละเบิ่งอีกก่อน
Αυτή πάρ'.
Τι θέλει.
เป็นเสีย เป็น
เสียไหมอ่ะมันเสียไหมมามา
แต่ก็เอา
เสียแล้วแต่เอาโอ้ยโอเค
ห้ามทิ้งห้ามทิ้งห้ามทิ้ง
Lassen τις βάξα.
โอเค
Okay, nächste Woche.
มันว่าเอาไว้เอาไว้อย่าฝากถอนถิ่มเด้อสั่นได้มันมาเก็บอีก
Πάρτα, τρία.
อ่าแตงเอาแตงไปด้วยแตงมีอยู่
Θέλεις?
Ναι, τα τρώω.
Ναι, με εκείνη καπούτ.
โอเคอย่ามันเอาแตงอีกเอาเลยเอาเลยมันเหี่ยวล่ะ
Da.
ยังไงเราก็ดึงทิ้งมันมันมันเหี่ยวแล้วอย่าโอเคมามาเอาไปเลยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเต็มเสือแล้ว
Ναι, φάτε, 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 δεν τρώμεις.
Δεν τρώει κανένα.
Όχι.
หล่อแม่หอบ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 เสือ
Τόκο, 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 τόκο.
พ่อแม่ยาแบบว่าฝันเล็กหน่อยยาข่อยหนาฮักเด้จ้ะสนุกหัวจักเหล่นน้ำเฮาพร้อม
อีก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 
อีกอีกหยุดไม่ได้ฮะ
Ω, να χάινε.
อย่านักอายเนี่ยอีกหนึ่งอันเพิ่นว่า
Τι πουλάω.
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นคืนนี้คนเราสั่นว่าหอบใส่เสือ
Ωπα, λα, λα,
ลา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 ติงเด
Μιας
เพิ่นละอานานา
Έχει τα καλή της, πο, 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 την ομορφιά της.
โอ้ซูเปอร์บาโบเอาไปเอาถุงไว้แม่ใส่ เมื่อกี้แม่เต้นโชว์แล้ว
Κώστα, εγώ δε- δεν αγοράζω αυτά το χειμώνα.
หลายหลายหลายแสดงหลายหลายสันวะ
Α, όχι, danke schön.
Bitte schön มาแกนะ
Πουλάω, όχι, πουλάω, πουλάω.
ย่า
Ε, αυτά εγώ τα κάνω με κρεατάκι.
แล้วนะเบิ่งเพิ่นว่าให้มันใหญ่ก่อนอันยังกินเนาะสั่น
Θέλεις?
Θα τα κάνω και πήρε ένα χθες καπούτ.
กระบี่
Πάρε και ένα καλό, ε.
เอาไหมคอราบี้
Είναι τρωγισμένο.
ดูให้มันสวยๆนะเอาให้แม่ไปกิน
Αυτό τρωγισμένο.
Open see καπούτ.
ไม่ได้สวยไม่เอา โอ้ยจะเอาที่สวยอันขี้ให้ไปสั่นเอาที่สวยไปกินสิ
Αυτό.
อย่าเอาที่ฉันเชิญมามา Kaputt จะไปทำอะไร kaputt weg
Σου δώσουμε ένα καλό.
อย่า บอกเอาที่สวยไปกิน
Ου, πάρε και η Μαρία ένα.
ใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่มาก
Και έχω και το τσούλι έξω.
โอ้ใหญ่มากมามาโอ้โห
Έλα.
บีทรูทไปจ้ะหน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ โอ้
Όχι.
ยะ
Όχι. Da ich essen.
ยะ
Salat.
สลัดอ่ะยะ
Kochen, Salata, da. Ja.
กูดมาเล็กอ่ะ แล้วเอาใบมันไปเฮ็ดสลัดกินแซ่บๆแล้วว่าหัวก็ไปต้มจ้ะ
Salate schmeckt.
ยะอร่อยมามา
Salate gesund.
ยะสลัดมันพุ่นแข็งแรงเพิ่นว่า
Ja, zwei Stück.
<laughs>
หัวใหญ่มากเลยเนาะ
Ένα θα δώσω του κολέγα και ένα κολέγα.
Έλα, πάρε και από εδώ ένα.
Τα κολέγα. Zwei. Μπο, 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 μπο.
อ้ายไม่ยาก็ได้เนาะ เอาอีกเอาอีกก็สั่นว่า
Αυτό.
ว้าย
Γεμάτο. Γεμάτο. Κοίτα. Γι' αυτό είναι άρρωστα.
Είναι τα πενσία.
อ้าวมันได้จ้ะ
หนูกิน
หนูกิน
เอ้ย
Τα έφαγαν όλα.
ว้าย
Γι' αυτό είναι krank.
Weg, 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 ขยัก
แม่ยาว่าหนูกินหมดแล้ว เอาไปย้อนเทียม
Τα φάγαν όλα τα καημένα. Γι' αυτό είναι μαραμένα.
Κοίτα, κοίτα. Είναι τα πενσία.
เนาะ
Γι' αυτό.
อันนั้นสวย
Ah, gut, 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 gut.
อันนั้นสวย
Όχι, κάνεις
นี่ทุกคน แม่กับคนไทยเก็บพริกด้วยกันสีแดงคนไทย
เอ๊ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> นี่เก็บสองคนสองคนเก็บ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 หยุดมาได้
Πώς τα πάπρικα. Παίρνει και ένα φράγκο από εδώ.
เก็บสีแดง
Α, Κώστα. Ου, τι
โอ้โหมารุ่นตาสบายสุด
Ja, τα mitnehmen, mitnehmen. Hier.
เจ็บใจหัว
<laughs> สนุกสองคนสนุก
Έλα, το βάλω στο αυτί.
Essen, essen.
เปลี่ยนแล้วเพื่อน
<laughs>
ลูกยาวๆเนาะ
ลูกเจ้ายาว
Αυτές. Εγώ μάζεψα, όχι. Θα πάω από εκεί γιατί κουράστηκα. Γεια. Σκουλαρίκια, σκουλαρίκια, όχι.
เฮ้ย
Πού να τα φάει; Ε;
ทุกคนแม่พูดเยอะขนาดนี้พริก ไม่ทานกินข้าว
ไม่ทันก็ตากแห้ง
Έχω κι εγώ ένα σωρό δουλειές και κοιτάω εδώ.
<laughs>
Έχω πολλές δουλειές.
Ναι, πήγαινε πάνω.
สองคนเก็บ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 ด้วยกัน
Zwei. Η μαζεύει και τις κόκκινες, τις πράσινες.
Όχι, μόνο κόκκινα.
Αυτές κιτρινίζουνε.
เนี่ย
Μόνο κόκκινα. Νου สีแดง
นัวสีแดงออกมา
เก็บสีแดง
Ρώτε, ρώτε, ρώτε.
นัวโรสโรส
Ε. Αυτά έχεις πλέκει γκρίκης.
แม่ยาว่าเอาเอาในมันออก เอาในมันออกแล้วเอาไปทอดกินแซ่บ
Πράτε, πράτε.
เนี่ย
Πράτε. Ja, mama πράτε μάχε.
อู้กะละมังอันใหญ่เร็ว
Ja.
เหลือเฮีย
เต็มเร็วกะละมัง
เยอะเลยสีแดงแม่ยาว่าเดี๋ยวสีแดดอีกว่าสั่นว่าเดี๋ยวพี่กระแดงว่าสั่น
รอก่อนรอก่อนกระปุดห้ามทิ้ง
ไปเขาเก็บสีเขียวเบิด
แม่ไปแล้วทุกคน
Ciao.
เข้าไปที่สวนของเขา
Bye bye.
บายบายแก่แล้วแม่อู้เดินเร็วๆฮะจัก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 บายบาย
ตัวเล็กๆเดินเร็วๆอ่ะ
อย่าตัวเล็กๆเดินเร็วๆชูชูเอ้ยอยู่ข้างในที่ต้นไม้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นบายบาย <laughs> Dancing ข้างในต้นไม้ ฮ่า Dancing, dancing, dancing. <laughs> Cheese.
ผู้ใดว่าเฮ็ดงานอยู่ วันนี้ไม่ไปหาเห็ดเหรออากาศดี
บอทำสวนก่อน
บอทำสวนก่อน เฮ็ดดินที่สวน
ที่สวน
เฮ็ดดินไว้จังซี่จ้ะยังหอดหนาปลูกผักเขาก็เฮ็ดลงลงข้างล่างให้มันตรงเลยจ้ะได้บ่แข็งเลยจ้ะ
ให้ไปน้ำไปข้างใน
อืมจะได้ไม่แข็งเนาะ
ไปกินเป็นนิ่ม
อืมเลยไม่เฮ็ดงานในสวนจ้ะมื้อนี้
ๆแต่น้ำนี่กินนี่กินทุกวัน
เร็วๆเดี๋ยวตอนเย็นได้กินพิซซ่า
โอ้ชีวิตเราพิซซ่าอีกพิซซ่าไม่ว่ากินพิซซ่าแล้ว
แกงเห็ดก็ได้
แกงเห็ดถูกต้องนะครับ
ยังแกงไม่ได้ไม่มีตู
อีตู้อีตู้อีตู้
อีตูไม่มี
เราไปซื้ออีตู้
ซื้อที่ไหนล่ะ
ดูก่อน
ไม่รู้อาเซียมีไหมไปดูก่อนร้านไทยอ่ะ มานี่เบิ่งฝรั่งเฮ็ดงานนะค่ะเฮ็ดงานที่สวนจ้า อันอัน มันไถดินไว้ให้เมียจ้าปีหน้าปีหน้าจะได้ปลูกง่ายๆดินจะได้บ่แข็งไหมจ้าดินในแปลงจะได้นิ่มๆอ่ะจ้าเฮ็ดไว้จังซี่ไหมจ้านี่
Ja.
เคิดบ้านเฮาก็เอิ้นหยังก็จ้าไถหุดไถหุดจ้าไถหุดไว้ มันเป็นดมหากไหม
ใช่ แล้วนี่เป็นลาบลาบคริสต์มาสอันเก่า เอารู้
รากไม้อืม
เอารู้มาจากไหน
มันก็อยู่ในดินนั่นแหละจะมาจากไหน <laughs>
<laughs> คนไทย
เอาพูดผิดหรือพูดถูกล่ะ มันก็อยู่ในดินนั่นแหละมันจะมาจากไหนได้
เออคนไทย
เดี๋ยวสองแปลงแล้วเก่ง หาเห็ดก็เก่ง ทำสวนก็เก่ง ป๊า
เออขอบคุณครับ
ดคนอะไรเก่งขนาดนี้
ขอบคุณครับคนไทย
ขอบคุณครับคนไทยเอาสันวะ <laughs> อ้าวเก่งอีหลีเนาะ เก่งจริงๆฝรั่งน่ะ ทั้งเก่งทั้งขยันทั้งน่ารักทั้งใจดีอลิสเลยรู้ไหม
เออ
เออเมียย่องเนี่ยนี่ <laughs> พอแล้วพอแล้วที่ริมที่ริมที่ริมไม่เอาเดี๋ยวถูกไหม เพราะที่ริมเราไม่ปลูกอยู่แล้วเราปลูกแค่ตรงกลางเราทำแค่ตรงกลาง
สองแถวเสร็จแล้ว
เร็วเดี๋ยวทำกับข้าวแซ่บๆให้กิน
ครับอีกแถวพอวันนี้
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำปลาร้าสับให้กิน
ปลาสับโอ้
เดี๋ยวทำปลาร้าสับกับนึ่งข้าวเหนียวให้กินเอาเร็วเร็วทำงาน
คนไทยคนไทยโอ้
คนไทยคนไทยว่าสันวะ เฮ็ดนานเฮ็ดนาน
หัวล้านไม่มีใครเข้าคำพูดอะไรฮะ Alles ของคุณนะหัวล้าน